สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่หยังหลายนะพี่น้องตัวนี้สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายที่สุดเนาะ แล้วก็สิมาเว้าเรื่องประเด็นดราม่าแน่เนาะพี่น้องเนาะ F คำถามที่ เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายที่สุดก็สิคือสิแม่นว่า จอนนี่บ่คิดฮอดเจพอลล่าบ่ไปหาเจพอลล่าบ่ คิดฮอดอยู่จ้าพี่น้อง แต่จอนนี่สิมาไปเว้าไปทีละเรื่องเนาะเพื่อให้ เอฟ ซี บ่งงให้ เอฟ ซี เข้าใจไปนำกันเนาะ จังใดก็ฟังให้จบคลิปเด้อจ้าพี่น้อง กา จอนนี่ก็คือ เอฟ ซี ฮู้เนาะจอนนี่กับเจพอลล่าก็คือฮู้จักกัน ก่อนที่จะไปเฮ็ด YouTube อยู่แล้วนะพี่น้องเนาะฮู้จักกันแต่ตอนอยู่กรุงเทพเนาะเจพอลล่าก็เคยมา เที่ยวบ้านจอนนี่จอนนี่ก็เคยไปเที่ยวบ้านเจพอลล่าเนาะก่อนสิเฮ็ด YouTube กะ ก็คือ เอฟ ซี ฮู้เนาะจอนนี่ก็ได้ไป เฮ็ด YouTube นำเจพอลล่าเนาะ ซึ่งเจพอลล่าก็เป็นคนที่แบบ นิสัยโคตรโคตรดีเลยนะพี่น้องเนาะก็คือ พี่น้องฮู้หั่นแหละพอลล่ากับจอนนี่เองก็เคยช่วยเหลือกันตลอดนะพี่น้องเนาะเคยช่วยเหลือกัน คือยามที่จอนนี่เดือดร้อนจอนนี่เจพอลล่าก็เคยที่คอยช่วยเหลือ และก็ยามที่จอนนี่เดือดร้อน เจพอลล่าคอยช่วยเหลือตลอดเลยเนาะแล้วยามที่จอนอันเจพอลล่าเพิ่น นั่นโทรหาจอนนี่ยามนั่นนู่นนั่นจอนนี่ก็คือว่าไปหาตลอดเนาะยามที่แบบ นู่นนี่นั่นนะพี่น้องเนาะก็ ก็คือแต่ก่อนก็คือฮู้ล่ะก็คือเฮ็ดงานกรุงเทพนำกันทั้งสองคนเนาะพี่น้อง แล้ววันนี้จอนนี่ก็คือได้มีโอกาสมาเฮ็ด YouTube ก็คือได้ไปอยู่กับเจพอลล่าเพิ่นเนาะ ก็ก็มี เอฟ ซี หลายคนถามเข้ามาว่า ได้ดีเลิกดังแล้วลืม ลืมบาไปสินะพี่น้องลืมบุญคุณหวาบ่บ่บ่เคยลืมบุญคุณนะพี่น้องเนาะเพราะว่า เจพอลล่ากับจอนนี่ฮั่นก็คือมาเคยช่วยเหลือกันแล้วมันเฮงหลายกว่านี้มาแล้วหั้นนะ จอนนี่บ่เคยลืมนั่นยังคิดฮอดครอบครัวสุขสันต์หรรษาคือเก่าแต่ว่า ที่ยังบ่ไปหั้นนะพี่น้องก็คือ เรื่องก็มันมีอยู่ว่าแบบนี้นะพี่น้องเนาะ เจพอลล่าหั้นนะก็คือคอย support จอนนี่ทุกอย่างรู้สึกดีไม่อย่างทุกอย่างพี่น้องเนาะแต่ว่า จอนนี่กับเจหั้นนะ บ่ได้เป็นแฟนกันเด้อพี่น้องเด้อเว้าให้พี่น้องฟังเนาะบ่ได้เป็นแฟนกันแต่ว่าคอยช่วยเหลือกันทุกอย่างคล้ายๆคือแฟนหลายคนหมู่ว่าซั่นซะแต่ว่าบ่แม่นแฟนเนาะ ก็คือเจพอลล่าก็คือแบบบ่แม่นแฟนก็อย่าบ่บ่ได้มีหยังหยังกันก็อย่าเจพอลล่าก็ว่าแบบซี้เนาะว่า ขอแค่ดูแลขอแค่ take care แม่นหยัง ก็พอใจแล้วหั้นนะพี่น้อง ซึ่งจอนนี่ก็โอเค แต่ว่าจอนนี่บ่เคยมีแฟนกันบ่เคยมีหยังกันเกินเลยเนาะเป็นคนที่เจ๊พอลล่าเป็นคนที่นิสัยดีแฮงบ่เคยล่วงเกินหยังจอนนี่เลย แล้ววันที่นี่อยู่มา จอนนี่มีแฟนเนาะ นี่คือจุดที่ เฮ็ดให้จอนนี่บ่ได้ไปพุ่นพี่น้องคือแบบจอนนี่มีแฟน แล้วบัดทีนี้จอนนี่เจ๊พอลล่าเห็นจอนนี่ลมกับแฟนแม่นหยังหั้นนะ คุยกับแฟนแม่นหยังอะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เสียใจแม่นหยังหั้นนะก็คือแบบคล้ายๆคือเสียใจเนาะ ก็ฮู้ว่าจอนนี่เจ๊พอลล่าคิดจั่งใดกับจอนนี่ก็ฮู้อยู่ก็เลยแบบจอนนี่ก็เลยเลือกที่จะแบบว่า บ่ไปเนาะบ่ไปพุ่นเพื่อว่าเฮ็ดให้เพิ่นเสียใจ แล้วก็จอนนี่มาบ้านก็ได้คุยกันเนาะมาบ้านตอนจอนนี่มาพี่ก็ได้คุยกันกับเพิ่นว่า เป็นหยังคือ บ่ไป แม่นบ่ล่ะพี่น้องก็ได้คุยกันว่า เจ๊พอลล่าก็เป็นคนเว้าเองว่าเออเพิ่นนั่นก็จอนนี่ก็ถามเพิ่นว่าเสียใจบ่นู่นนี่นั่นเพิ่นก็ว่าว่าเสียใจ ถ้าเห็นลมกันนะเพิ่นก็บ่เสียใจตลอดเลยบ่เฮ็ดให้เพิ่นบ่สบายใจเนาะจอนนี่ก็เลยเลือกที่จะบ่ไปเพื่อความสบายใจเนาะแต่ว่าบ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเว้าให้ฟังเนาะ บ่ได้ผิดบ่ได้เถียงบ่ได้หยังลมกันดีเนาะพี่น้อง และตอนนี้ก็ยังติดต่อหากันคือเก่าแต่ว่าแบบเพียงแต่บ่ได้ไปเท่านั้นเนาะก็คือติดต่อหากันคุยกันมีหยังที่จอนนี่บ่สบายจอนนี่ก็ คุยกับเพิ่นคือเก่านะพี่น้อง ก็คือยังฮักแพงกันคือเก่าที่แต่เลือกที่จะบ่เฮ็ดให้อีกฝ่ายเสียใจแบบอย่างใดที่รู้สึกบ่ดีจอนนี่ก็เลือกที่สิบ่เฮ็ดเนาะก็เลยแบบบ่ได้ไป ก็เลย แบบนี้นะพี่น้องเนี่ยก็เลยให้อยากให้ เอฟ ซี นั้นเข้าใจเนาะว่าเป็นหยังจอนนี่คือบ่ได้ไป คือบางคนก็ว่า ดังแล้วบ่ได้ดังนะพี่น้องเนาะบ่ได้ดังก็คือยอดตกอยู่แต่ว่าคือบ่ไปบาง เอฟ ซี ก็ว่ายอดตกคือบ่ไปจอนนี่ก็ว่าอยากไปแต่ว่า ก็ย้อนเหตุผลนี่แหละก็เลยบ่ได้ไปนะพี่น้องเนาะเหตุผลที่จอนนี่เว้ามาหั่นแหละ อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจเนาะก็เคย ที่จอนนี่ตัดสินใจที่สิบ่เว้าตั้งแต่ดนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย้านมีผลกระทบของเจ๊พอลล่าหั่นพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี เข้าใจนะบ่อยากให้มีผลกระทบไปหาเจ๊เพราะว่าจอนนี่กับเจ๊ก็ยังฮักแพงกันคือเก่ายังแชทยังร่วมคุยกันมาอย่างคือเก่านะพี่น้องเนาะโทรหากันคือเก่า เพราะว่าจอนนี่กะ <coughs> เฮ็ด YouTube นะพี่น้อง บ่ได้มีแบบ เงินเดือน YouTube บ่ได้มีหลายเดือนนะเด้พี่น้อง เพราะว่ายอดบ่ถึงร้อยดอลมันสิบ่โอนมาให้เนาะบ่ได้หลายเดือนเดือนนี้ก็คือสิบ่ได้พี่น้อง เนาะบ่ได้หลายเดือนแล้วคือเป็นแนวนั้นแต่ก็บ่เป็นหยังจอนนี่ก็ยังมีใจมักก็เลยเฮ็ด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 ไปนะพี่น้องเนาะมีหยังถ่ายก็ถ่ายไปถ่ายถ่ายไปเนาะเวลาเฮ็ดเวียกบางเทื่อจอนนี่ก็ มาแนวเก่าก็บ่ได้ถ่ายก็คือไปสวนจอนนี่ก็มื้อนี้ก็สาก็ไปสวนมาแบบนี้นะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายมันหยังแบบนี้ก็ บางทีก็บ่ได้ถ่ายก็มีเนาะ บางทีก็ถ่ายแบบนี้นะ แนวมันซ้ำกันยัน เอฟ ซี เห็นเบื่อบ่เบิ่งก็เลยบ่ได้ถ่ายบางเรื่อง เรื่องบางเรื่องกับพี่น้องเนาะ ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเนาะอยากให้ เอฟ ซี เข้าใจก็คือเรื่องบัญชีคือกัน ก็เจ๊พอลล่าเพิ่นขอบัญชีคืนจอนนี่ก็ส่งคืนไปให้เพิ่นแต่ว่าบัญชียังเข้า YouTube คือเก่าพี่น้องคันเดือนใดที่เงินโอนมาเจ๊พอลล่าก็สิโอนมาให้จอนนี่คือเก่าแบบนี้นะ แต่ว่า เนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบนี้ก็ยังฮักยังแพงกันคือเก่าบ่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้นเนาะ ก็คือคันบ่เว้าก็สิบ่แล้วเลยพี่น้องเนาะก็เลยได้ออกมาเว้า เอฟ ซี ก็ยังถามเข้ามาหลายๆเรื่อยๆคือเก่าเท่านั้น จอนนี่ก็ตัดสินใจที่สิบ่เว้าเพราะว่าย้านมันมีผลกระทบหาเจ้หั้นเนาะ เพราะว่าจอนนี่กับเจ้ก็ยังฮักแพงกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันมีผลกระทบหยังมาก็สิเฮ็ดให้แบบรู้สึกบ่ดีซื่อๆให้ย้านเพิ่นเจ้เพิ่นรู้สึกบ่ดีมันหยังแบบนี้นะ แต่ว่าเรื่องฮักแพงก็ยังฮักแพงกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจอนนี่ว่าของหลาที่บ่ได้ไปเวลาจอนนี่ลมโทรศัพท์ลมหยังกับ แฟนนู่นนี่นั่นก็เพิ่นก็รู้สึกเสียใจจอนนี่ก็เลยเลือกที่จะบ่ไปเพราะอยากบ่อยากให้เพิ่นเสียใจนะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนึงที่เพิ่นแบบโอเคเนาะทำใจได้ไม่หยังได้แล้วจอนนี่ก็เออโอเค พร้อมที่จะไปไปเที่ยวคือเก่าแต่พี่น้องไปเล่นคือเก่าก็ยัง คิดฮอดทางครอบครัวเพิ่นคือเก่านะพี่น้องเนาะ คิดฮอดน้องตีน้องตาคิดฮอด ครอบครัวเพิ่นคือเก่าจ้าพี่น้อง เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้าก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนั้นเข้าใจนะพี่น้องเนาะก็บ่อยากให้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอย่างหลายเนาะก็คืออยากให้ เอฟ ซี นั้นเข้าใจ ก็คือฮักแพงกันคือเก่าของหลายพี่น้อง คือบ่บ่แม่นแต่ว่าเรื่องเฮ็ด YouTube เนาะจนนี้กับพลันรู้จักกันมาโดนโดนโดนแฮงคอยช่วยเหลือกันทุกอย่างเนาะ ฉะนั้นก็ เรื่องส่ำนี้น่ะพี่น้องมันบ่ได้เฮ็ดให้จอนนี่กับเจ๊พอลล่าหั้นนะ ว่าสิผิดกันแม่นหยังกันญ้อนเดะเพราะว่าเป็นคนที่แบบต่างคนต่างมีเหตุผล คือว่าจอนนี่เว้าแล้วเจ๊ก็แล้วหั้นนะแต่ว่าเจ๊พอลล่าเว้าแล้วก็แล้วเรื่องบางเรื่องคือเขาคิดตอนอยู่นำกันเนาะ ก็คือผู้หนึ่งตัดสินใจแล้วก็แล้ว ก็คือสิบ่ขัดแย้งแม่นหยังกัน แต่ละเรื่องเคยอยู่นำกันแบบนี้ตลอดมา เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเรื่องความดีหั้นดีแฮงจ้าจอนนี่เดือดร้อนหยังก็เพิ่นก็คอยช่วยแบบ แบบตอนนั้นโทรศัพท์จอนนี่หั้นเสีย จะว่าให้พี่น้องฟังเนาะเสียในรถแท็กซี่จอนนี่อันนั่งรถแท็กซี่กลับบ้านแล้วอันลืมอันโทรศัพท์ในแท็กซี่เพิ่นก็คอยวิ่งเต้นช่วยเหลือทุกอย่าง พาไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะ พาไปซื้อ พาไปซื้อพาไปหยังเนาะ ซื้อแต่ว่าจอนนี่ซื้อเองเด้แต่ว่าเพิ่นแค่คอยแบบ พาไปแม่นหยังหั้นนะแต่ว่าจอนนี่เงินเงินเป็นหยังก็เป็นเงินจอนนี่หั้นแหละพี่น้อง ก็คือแบบเคยอยู่ห้องนำกัน เคยย้ายไปอยู่ห้องนำกันเนาะซอยแชร์ค่าห้องกันบ่มีไผกินเปรียบไผจ้ะพี่น้องเรื่องนี้ จอนนี่ก็ออกครึ่งหนึ่งเจ๊พลาก็ออกครึ่งหนึ่งแต่ว่าเจ๊พลาสิมักซื้อนั่นซื้อนี่เข้ามากินเฮ็ดกินในห้องเพิ่น เพิ่นเป็นคนมาเฮ็ดของกินเนาะ พี่น้องก็แบบนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าจอนนี่ก็บ่เคยเอาเปรียบ จอนนี่บ่มักคนที่บ่เอาเปรียบไผแล้วก็บ่มักให้ไผมาเอาเปรียบเนาะ ยอมรับว่าเจ๊พอลล่าดีแฮงคอยช่วยเหลือทุกอย่าง คือช่วยเหลือที่นี่เนี่ยนะคือแบบ บ่แม่นว่าจอนนี่สิไปเกาะเจ๊พอลล่ากินเด้ก็ห้องก็ออกซอยกัน แต่ว่าเรื่องอาหารการอยู่การกินนะเจ๊พอลล่าซื้อมาเองนะจอนนี่ก็บางเทื่อก็เพิ่นซื้อมาที่น่ะบ่ได้ออกซอยก็มีเนาะก็มีแน่แต่ว่าบางเทื่อก็ออกซอยกัน เป็นเรื่องปกติเนาะเรื่องแบบนี้ เวลาไปหั้นไปนี่ เพิ่นก็มักพาชวนจอนนี่ไปเที่ยวนู่นนั่นเที่ยวนี่ตลอดนะพี่น้องเนาะ ก็แบบนี้แหละพี่น้องความฮักแพงกันความผูกพันอยู่นำกันมาโดนแบบคือเข้าใจกันแล้วหั้นนะพี่น้อง ที่อยู่นำกันได้เพราะว่าบ่มีไผเอาเปรียบไผ จอนนี่ก็บ่มักเอาเปรียบไผแล้วก็บ่มักให้ไผมาเอาเปรียบเจ๊พอลล่าก็คือกันฉะนั้นก็เลยอยู่นำกันได้พี่น้อง โดยที่อยู่นำกันน่ะบ่ได้มีหยังเกินเลยเด้พี่น้องเพิ่นเป็นคนนิสัยดีแฮงบ่ได้ล่วงเกินหยังจอนนี่เลยก็อยู่นำกันปกติ คล้ายๆคือหมู่หมู่กับหมู่อยู่นำกัน แต่ว่าแบบแค่ดูแลกันแบบ take care กันเกินกว่าหมู่เท่านั้นแหละพี่น้องเนาะ ก็เรื่องก็เป็นมาแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าจอนนี่ตอนนี้จอนนี่ก็โทรลมกับคือเก้าฮอนแหละพี่น้องโทรลมกัน แต่ว่ากับ บ่ได้เพียงแต่ว่าได้ไปฮอนนะพี่น้องเนาะก็คือเว้าก็คือเว้าแบบนี้ก็คืออยากให้ เอฟ ซี ท่านเข้าใจเนาะบ่อยากให้มีดราม่าอีหยังเกิดขึ้นอีกขนาดพี่น้อง เรื่องของเรื่องก็เป็นแบบนี้ล่ะก็เป็นแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็คือจอนนี่มีแฟนแล้วเนาะเวลาเจพอลล่าเพิ่นเห็น จอนนี่ลมอัน แฟนนั่นน่ะพี่น้อง แล้วเพิ่น อันนั้นแหมเพิ่นแบบบ่สบายใจเพิ่นเสียใจจั่งซี้นะก็เลย เลือกที่สิบ่ได้ไปเนาะคุยกับเจแล้วเรื่องนี้เจเพิ่นก็เป็นคนบอกจอนนี่เองว่าเพิ่นเสียใจบ่สบายใจก็เลยแบบ เพิ่นเฮ็ดใจบ่ได้เนาะเวลาเห็นจอนนี่ลมกับแฟนนั่นน่ะ ก็เลยบ่ได้ให้ไปนะพี่น้องเนาะ ก็เป็นแบบนี้จ้า และจอนนี่เองก็บ่อยากให้มีดราม่านะพี่น้องเนาะว่าเออนู่นนี่นั่นจั่งซั้นจั่งซี้ว่า บ่ไปว่าดังบ่ว่าอันได้ดีแล้วลืมบ่ บ่จ้ะพี่น้องจ๋าเงิน YouTube จอนนี่ก็บ่ได้เดะยังบ่ได้ดีหยังอิหยังสักอย่างแต่ว่า ก็ที่บ่ไปก็คือจอนนี่ว่าหั้นล่ะพี่น้องเนาะก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจนะบ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ๋า คันมีหยังข้องขัดใจก็ถามได้จ้ะพี่น้องยังฮักยังแพงกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกันจ้ะมีหยังก็คุยกันด้วยเหตุผลคือเก่า จอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ๋าจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จอนนี่คือเก่าเด้อ สุดท้ายก็กล่าวคำว่าสบายดีจ้าพี่น้อง